ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะคะ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานให้มีความยาวของด้านเป็น A และ B หน่วยตามที่กำหนดให้นะคะ โดยที่มุมหนึ่งมีขนาด 45 องศา เรามาดูก่อนว่าสี่เหลี่ยมด้านขนาน สมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานมันมีว่ายังไงบ้าง เราเรียนเรื่องการสร้างเส้นขนานไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะนำความรู้ตรงนั้นมาใช้นะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน สมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานวาดรูปคร่าวๆขึ้นมาดูก่อนหนึ่งรูปเล็กๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะ ครูจะวาดในลักษณะนี้ สี่เหลี่ยมด้านขนานมันก็จะมีสมบัติอยู่ว่าด้านตรงข้ามกัน จะยาวเท่ากันและขนานกัน ใช่ไหมคะ ยาวเท่ากันและขนานกัน วาดรูปประมาณนี้นะ วาดรูปคร่าวๆเพื่อเห็นภาพรวมก่อน ครูตั้งชื่อว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน P Q R S แล้วกันนะคะ โดยให้มุมนี้ เอาด้านก่อนด้านก่อน เขาบอกว่าให้มีด้านความยาวของด้านเป็น A และ B หน่วยก็คือ สมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานด้านตรงข้ามกันจะยาวเท่ากันและขนานกันครูให้ด้านนี้เป็น A ด้านนี้เป็น A หน่วย เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ต้องเป็น A หน่วยเท่ากันนะคะสองด้านนี้เท่ากัน อยู่ตรงข้ามกัน ขนาดเท่ากัน ต่อไปให้ด้านนี้ยาว B ด้านนี้ยาว B ด้านนี้ยาว B หน่วย ด้านนี้ก็ต้องยาว B หน่วยนะ ขนานกัน แล้วถ้าให้มุมนี้กลาง 45 องศา สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด ก็คือมุมนี้ ถ้าเราให้มุมนี้เป็น 45 องศา มุมเนี้ยถ้ารวมกับมุมนี้เราต้องได้ 180 องศา เพราะฉะนั้นถ้ามุมนี้ 45 องศา มุมนี้ก็ต้องเป็น 135 องศานั่นเอง นะเราต้องนำความรู้เรื่องการสร้างมุมขนาดต่างๆ มาใช้ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้ด้วยนั่นเอง วิธีทำนักเรียนก็ลากส่วนของเส้นตรง PQ ให้ยาวกว่า A เล็กน้อยนะคะยังไม่ใช่ PQ ลากส่วนของเส้นตรงให้ยาวกว่า A เล็กน้อย ให้ยาวกว่า A ประมาณนี้ให้จุดนี้เป็นจุด P แล้วก็กางเวียนออกรัศมีเท่ากับ A กางเวียนออกรัศมีเท่ากับ A เท่าแล้วนะ ใช้ P เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัดส่วนของเส้นตรง จุดตัดที่ได้ ก็ให้เป็นจุด Q นักเรียนจะได้ PQ ยาวเท่ากับ A หน่วย ยาวเท่ากับ A หน่วยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะสร้างมุม P ให้มีขนาด 45 องศา ถ้ามุม P ตรงมุม P มีขนาด 45 องศา ตรงมุม Q มุมนี้จะต้องมีขนาดเท่ากับ 135 องศา เพราะว่ามุมภายใน บนข้างเดียวกันของเส้นตัด สมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ มุมภายในบนข้างเดียวกัน รวมกันจะได้ 180 องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นการสร้างมุม P ให้มีขนาด 45 องศา เราก็ต้องสร้างมุม 90 ขึ้นมาก่อนนั่นเอง เราก็ต่อด้านนี้ออกมาใช้เส้นปะนะคะ สร้างเส้นปะขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการสร้างมุม 90 องศา สร้างมุมนี้ให้เป็น 45 องศาก่อนเนาะ ใครจำได้ก็คือทำไปเลยนะ ทำไปเลยไม่ต้องรอครูก็ได้ สร้างมุม 90 แล้วแบ่งครึ่ง 90 ก็จะได้ 45 นั่นเอง นักเรียนก็ใช้ P เป็นจุดศูนย์กลาง กางเวียนรัศมีพอสมควรค่ะ เขียนส่วนโค้ง ตัดแขนของมุมตรงเหมือนเดิม แบ่งครึ่งมุมตรงเพื่อให้ได้มุม 90 องศานะคะ พอได้มุม 90 องศาแล้วเราถึงจะแบ่งครึ่ง 90 เพื่อให้ได้มุม 45 นั่นเอง ได้จุดตัดบนแขนของมุมตรงแล้ว มุม 180 แล้วนะคะ ก็คือจุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้ เราใช้ 2 จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางและกางเวียนรัศมีเท่ากัน เขียนส่วนโค้งให้ตัดกันค่ะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน ครูไม่กำหนดชื่อจุดแล้วนะ เพราะครูคิดว่าทุกคนต้องทำเป็นแล้วนะ มุม 90 องศาเนี่ย ทุกคนต้องทำเป็นแล้ว ใช้จุดนี้ จุดศูนย์กลาง กางเวียนออกรัศมีพอสมควร เขียนส่วนโค้งเอาไว้ 1 เส้น รัศมีเท่าเดิม ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน ได้จุดตัด เราก็ลากเส้นปะนะคะ อันนี้จะได้มุม 90 ละ แต่เราไม่ได้ต้องการมุม 90 มุม 90 ไม่ใช่มุมที่เป็นคำตอบของเรา เราก็ใช้เส้นปะ ลากเส้นขึ้นไป ได้มุมนี้ 90 ต่อไปได้จุดตัดบนแขนของมุม 90 คือจุดนี้กับจุดนี้นะคะ ได้ 2 จุด เราจะแบ่งครึ่งมุม 90 ซีกนี้นะคะ เพื่อให้ลักษณะของมุมตรงนี้เป็นมุมแหลม แบ่งครึ่งมุม 90 ซีกนี้ เราจะใช้จุดนี้กับจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีเท่ากันนะคะ เอาจุดนี้ก่อน กางเวียนออกรัศมีพอสมควร เขียนส่วนโค้งเอาไว้ หนึ่งเส้น รัศมีเท่าเดิมใช้จุดนี้นะคะคราวนี้ใช้จุดนี้นะคะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งเดิมที่เขียนไว้ ตัดแล้วได้จุดตัดแล้ว นักเรียนก็ลากส่วนของเส้นตรงจากจุด P ให้ผ่านจุดตัดจุดนี้ นะคะ มันก็จะกลายเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม 90 นะ แบ่งครึ่งมุม 90 มุมนี้ก็จะกลายเป็น 45 องศาตามต้องการ มุมนี้เป็น 45 องศาแล้ว นะคะ มุมนี้ 45 องศา ตามที่โจทย์ต้องการ เขาบอกว่าให้มีมุมหนึ่งมีขนาด 45 องศา ลากส่วนของเส้นตรงให้ยาวพอสมควรนะคะ ลากไป แล้วด้านที่เหลือด้านนี้ต้องยาวเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ B นักเรียนก็เอาวงเวียน กลางเวียนออกรัศมีเท่ากับ B กลางเวียนออกรัศมีเท่ากับ B แล้วก็ใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัดส่วนของเส้นตรง ตัดชึบ ได้จุดตัด จุดตัดที่ได้ให้เป็นจุด S เนี่ยค่ะ จุด S จุด S เราจะได้ PS ยาวเท่ากับ B หน่วย ด้านนี้จะเท่ากับ B หน่วยแล้ว เสร็จไป2ด้าน1มุมนะคะ ต่อไป มุม Q จะต้องมีลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นมุมป้าน มีขนาด 135 องศา 135 องศาเราเคยสร้างไปแล้วทำแบบฝึกหัดไปแล้ว 35 องศาเกิดจาก 90 บวก 45 นั่นเอง หรือเราก็สร้างอย่างนี้ลูก ลักษณะมันต้องตรงนี้เป็นมุมป้านนะ เราก็สร้างแบบเดียวกับที่จุด P เลย สร้างแบบเดียวกันกับที่จุด P นะคะ คือสร้าง 90 ก่อน แล้วก็แบ่งครึ่ง มุม 90 ซีกนี้ ตรงนี้เป็นด้านเริ่มต้นนะ มุมภายในมันเป็นมุมภายใน 90 บวกอีก 45 ก็ได้ 35 นั่นเอง 135 องศานั่นเอง สร้างมุม 90 ที่จุด Q ก่อน ใช้ Q เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัด แขนของมุมตรงทั้งสองแขน ได้จุดตัดนะ คือจุดนี้กับจุดนี้ นักเรียนก็ใช้จุดตัดบนแขนของมุมตรงทั้งสองแขน ทั้งสองจุดนะจุดนี้ กางเวนออกไป รัศมีพอสมควร เขียนส่วนโค้ง นะ ซึ่งใครจำได้แล้วการสร้างมุม 90 ทำไปเลยนะคะ รัศมีเท่าเดิม ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัดกัน ได้จุดตัด ใช้เส้นปะ ลากเส้นปะจากจุด Q ไปที่จุดตัดนะคะ ลากเพื่อให้หาจุดตัดบนแขนของมุมอีกจุดหนึ่ง มันจะได้มุม 90 แล้วนะ จากด้านนี้มาถึงด้านนี้ 90 แล้ว อันนี้คือวัดแบบตามเข็มนาฬิกา จำได้ไหมตามเข็มทวนเข็ม ถ้าอย่างนี้คือวัดจากด้านนี้ไปด้านนี้ก็คือเป็นการสร้างแบบทวนเข็มนาฬิกา ถ้าจากด้านนี้มาด้านนี้ก็คือแบบตามเข็มนาฬิกา ต่อไปตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ 90 องศา ต้องการบวกเพิ่มอีก 45 เราก็มาแบ่งครึ่ง 90 ซีกนี้เพื่อให้ได้ 45 ให้มันมีลักษณะเป็นมุมป้านแบบนี้นะ นักเรียนก็ใช้จุด 2 จุดนี้ เป็นจุดศูนย์กลาง จุดนี้ก่อน กลางเวียนออกไปรัศมีพอสมควร เขียนส่วนโค้ง นี้รัศมีเท่าเดิม ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งให้ตัด กัน ได้จุดตัด จุดตัด แล้วก็ลากเส้นจากจุด Q ให้ผ่านจุดตัด ลากไปให้ยาวพอสมควรนะคะ ลากไปให้ยาวพอสมควร ตรงนี้จากจุดนี้ถึงตรงนี้ก็90 จากตรงนี้ถึงตรงนี้คืออีก 45 90 บวกอีก 45 ก็กลายเป็น 135 ได้มุม Q มีขนาด 135 องศาตามต้องการนะคะ มุมนี้ถึงมุมนี้ จากนั้นก็ด้านนี้มันตรงข้ามกับด้านนี้ใช่ไหมคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน สมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานคือด้านตรงข้ามกัน จะยาวเท่ากันและขนานกันนั่นเอง นักเรียนด้านนี้ก็ต้องยาวเท่ากับ B หน่วย นักเรียนก็ใช้วงเวียน กลางเวียนออกรัศมีเท่ากับ B หน่วย รัศมีเท่ากับ B หน่วย แล้วก็ใช้ Q เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งตัด ส่วนของเส้นตรง ได้จุดตัด จุดตัดที่ได้นี้เป็นจุด R นักเรียนจะได้ QR ยาวเท่ากับ B หน่วย ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากันและขนานกันนะคะ สองด้านนี้เท่ากันและขนานกัน ด้านนี้ นี่คือสัญลักษณ์ว่ามันขนานกันนะ ขนานกันและยาวเท่ากัน แล้วก็จะมีจุด R กับจุด S แล้วด้านที่เหลือเราก็สามารถลาก RS ได้เลยนะคะ นักเรียนจะได้ RS ยาวเท่ากับ A หน่วยโดยปริยายนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้ก็จะขนานกันและยาวเท่ากัน สัญลักษณ์ ทำสัญลักษณ์แบบนี้ลูกศรหันไปทางเดียวกันหมายถึงขนานกันนะคะ เสร็จแล้วสี่เหลี่ยมด้านขนาน วิธีสร้างขั้นแรกทำไงเมื่อกี้สร้าง PQ ให้ยาวเท่ากับ A หน่วยนั่นเอง ข้อ 1 สร้างด้าน PQ ให้ยาวเท่ากับ A หน่วย ต่อไปสร้างมุม มุมไหนมุม QPS ให้มีขนาด 45 องศา สร้างขนาดของมุม QPS ให้เท่ากับ 45 องศา และสร้างมุม Q คือมุม PQR ให้มีขนาดเท่ากับ 135 องศา สร้างขนาดของมุม PQR ให้ได้ขนาด 135 องศา จากนั้นสร้างด้าน PS ให้เท่ากับด้าน QR เท่ากับ B หน่วย สร้างด้าน PS ให้เท่ากับด้าน QR เท่ากับ B หน่วย ก็จะได้3 1ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน แล้วด้านที่ 4 ก็คือสามารถลากเส้นเชื่อมจุดที่มีอยู่แล้วได้เลยนะคะ และต่อข้อนี้เลย และลากส่วนของเส้นตรง RS จะได้ส่วนของเส้นตรง RS ยาวเท่ากับ A หน่วย สุดท้ายก็จะได้สี่เหลี่ยม PQRS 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 ไม่สวยเลย จะได้สี่เหลี่ยม PQRS เป็นสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ตามต้องการ